สวัสดีจากวอชิงตันค่ะ นุ้ยจาก Malinee Channel นะคะ วันนี้นุ้ยจะมารีวิวน้ำหอมของ Parco Palladiano ค่ะ ของ Bottega Veneta นะคะ กลิ่นอ่านชื่อไม่ออกจริงชื่อยากมาก เบอร์ สิบสาม ค่ะ กลิ่นนี้นะคะ เห็นจุ้ยสีเขียวๆแบบนี้ก็แน่นอนกลิ่นเขาจะออกแนวเขียวๆนะคะ แล้วก็ โน้ตมีอะไรบ้าง top note ของเขานะคะจะมี mint grapefruit และเบอร์กามอตค่ะ middle note จะมี green note โดยให้ความรู้สึกเขียวๆเนาะ แล้วก็ hedione นะคะ กลิ่นจะออกคล้ายๆมะลิให้ความรู้สึกเซ็กซี่ค่ะ และก็ geranium base note จะมี incense ธูป amberwood นะคะ coumarin ว่าจะให้ความรู้สึกกลิ่นคล้ายๆพวกวานิลาค่ะ และก็ Iso E Super เขาจะมาใช้แทน ambergris ค่ะ ซึ่งกลิ่นรวมๆแล้วจะคล้ายๆกับกลิ่นไม้ซีดาผสมกับหญ้าแฝกผสมกับ patchouli นะคะ โอ้โห เปิดมานี่กลิ่นแบบเขียวมาก เขียวแบบสะอาดสดใส มี มีความเป็นมิ้นท์จริง แต่ว่าก็แบบคือนอกจากกลิ่นออกแนวมิ้นท์แล้ว คือความเผ็ดของมิ้นท์ไม่ได้แรงมากนะคะ นิดหน่อยแต่เขียวเนี่ยเขียวออกแนวผักๆ ค่อนข้างชัดเจนเลย มีกลิ่น floral เบาๆผสมด้วยค่ะ พอทิ้งเอาไว้แค่ สามสี่ นาทีนะคะ กลิ่นเขาจะดูนวลๆ เอ่อ เหมือนแบบมัน powdery นวลๆเพิ่มขึ้นนะคะ ความเขียวตอนแรกเนี่ยจะเป็นเขียวใสๆ แต่ตอนนี้จะเป็นเขียวนวลๆ ผสมกับกลิ่นเบอร์กามอตที่ออกแนวนวลๆเหมือนกัน แต่ยังให้ความรู้สึกสะอาดสดชื่นอยู่ค่ะ ขวดนี้นะคะไซส์ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ค่ะ ราคาอยู่ที่ สามร้อยสิบ เหรียญตามห้างจริงไลน์นี้เขา discontinue ไปแล้วนะคะ แต่ว่าตามบางห้างออนไลน์ยังมีขายอยู่ แต่ว่าเพื่อนๆสามารถหาในราคาที่ถูกกว่านี้อีกเยอะเลยนะ ตามเว็บไซต์ที่ลดราคาค่ะ วันนี้ผ่านมาประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ กลิ่นเขายังเขียวอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ได้เขียว bright เท่านั้นเอง มันจะออกแนวนวลๆเกรปฟรุตหรือว่ามะกรูดอะไรพวกนี้ก็จะนวลๆ มันจะมีความเปรี้ยวอมหวานอยู่ตลอดเวลาค่ะ และมันจะมีกลิ่นหนึ่งที่ออกแนว floral แต่ว่าไม่ใช่มะลิทีเดียวนะ เออเข้ามาซึ่งมันจะออกแนวนวลๆ คือมันจะเป็นกลิ่นที่ทำให้นึกนึกถึงน้ำหอมสมัยโบราณ เหมือนกับมีส่วน blend ของคล้ายๆกับ สี่เจ็ดหนึ่งหนึ่ง แต่ไม่ใช่นะ ออกไปในทำนองโทนนั้นน่ะ ซึ่งเป็นกลิ่นที่นุ้ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ คือมันไม่ใช่ไม่หอมนะ เพียงแต่ว่านุ้ยไม่ชอบกลิ่นโทนนั้นเท่านั้นเอง แล้วมันจะมีความเผ็ดอมขมหน่อยๆ ที่ เผ็ดก็คล้ายๆกับเปลือกพวกเปลือกส้มเปลือกส้มโออะไรเงี้ย แต่ว่านุ้ยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยธรรมชาติอะนะ มันออกสังเคราะห์นิดๆ อืม ทำให้นุ้ยไม่ค่อยแบบชอบมากเท่าไหร่ในช่วงเนี้ย ช่วงที่นุ้ยชอบที่สุดเนี่ยคือช่วงตอนเปิดอะค่ะ พอมาถึงช่วงกลางกลิ่นเขาจะเป็นอยู่อย่างเงี้ยแหละไปเรื่อยๆ จนผ่านไปสักอย่างน้อยแบบหนึ่งชั่วโมงที่เป็นแบบนี้ มันขึ้นอยู่กับว่าเราชอบกลิ่นทำนองนี้ไหม เนาะมันไม่ค่อย modern นิดนึงอ่ะนุ้ยเลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อ่ะ ตอนนี้มันจะเริ่ม powdery นวลๆขึ้น แต่ก็ไม่ได้ powdery มากนะ แต่ว่าตอนที่กลายเป็น skin แล้วจริงๆสุดๆเลยนะคะ จะค่อนข้างใสสะอาดมากๆ เป็นกลิ่นเขียวออกแนว floral หน่อยๆ floral นำด้วยนะคะ แล้วก็ติดผิวไปได้ถึง แปด ชั่วโมง กลิ่นนี้ไม่ได้ฟุ้งกระจายนะคะนึกว่าถ้าฟุ้งจริงเนี่ยอาจจะอยู่ได้แค่ประมาณ สามสิบ นาทีในระยะประมาณสัก สองสาม ฟุตแค่นั้นนะคะ เหมาะกับ summer หรือว่าคนที่ชอบกลิ่นในทำนองสะอาดสะอาดที่มีความเขียวแต่ว่าปนที่ออกแนว blend สี่เจ็ดหนึ่งหนึ่ง เบาๆ มันไม่ใช่ neroli ด้วยก็อาจจะเป็น Hedione ให้รู้สึกว่าเออกลิ่นนี้มันออกแนวโบราณไปนิดนึงโอ้ออถ้าเกิดใครชอบกลิ่นที่ออกแนวเขียว สบายๆจริงนุ้ยแนะนำ Parco Palladiano เบอร์สอง Olivo มากกว่าค่ะ อันนั้นก็จะเป็นกลิ่นเขียวที่ไม่ได้เขียวจัดเท่ากับ Wild Fig and Cassis แต่ว่านุ้ยเชื่อว่ามันต้องมีคนชอบอ่ะอันเนี้ยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสบายจมูกอะค่ะ ก็ผิดหวังเหมือนกันนะ เพราะช่วงแรกนุ้ยค่อนข้างชอบมากเลยสำหรับคนที่ชอบกลิ่นนี้นะคะ สามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันเลย สุภาพมากพอที่จะใช้ไปทำงาน เพราะเขาไม่ได้เขียวเกินไปอะค่ะ หรือจะใช้ไปวันเดทชิลๆก็ได้นะคะ จริงๆกลิ่นนี้มันก็ใช้ตั้งแต่เด็กมหาลัยค่ะ ทุกเพศทุกวัยเลยแต่ว่าอูออนุ้ยแนะนำ Olivo มากกว่านะคะ ถ้าจะจ่ายในราคาเท่ากันเนี่ยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย